แม่เล็ก
เจเล็กเจเล็ก
แม่เล็กค่ะ
เล็กไงจ๊ะ
ร้านเจเล็กไง
ว่ามีรสชาติอร่อย แล้วทำเข้มข้นแล้วก็เก็บไว้ได้นานๆ
ร้านเจเล็กเต้าหู้ดำอร่อย ร้านนั้นอร่อย ที่เขาออกโทรทัศน์นะ นะ
ซอยจับกังนะหนู
ที่เข้าไปซอยจับกังเนี่ยนะ จักนะ เนี่ยซอยจับกังเนี่ยเข้าไปเนี่ย
วันหนึ่งถ้าตอนเนี้ยวันละ600แผ่นช่วงธรรมดานะ แต่ถ้าเสาร์อาทิตย์มันก็เป็นพันนะ จะ50 ปีแล้วจ้ะ ตั้งแต่รุ่นอาม่า อาม่าคิดสูตรเอง